สวัสดีและก็ทักทายเด้อนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อำนาจเจริญหกล้อซิ่ง ทางด้าน YouTube อีกคือเก่านะครับ มาเบิ่งรถหล่อครับแมคโครหล่อครับมื้อนี้ วันนี้อยู่กับเจ้าโกเบโก้นะครับ เอส เค สองร้อยนะครับรุ่นสิบนะครับ โอ้แต่งสวยแต่งหล่อนะครับ วาย เอ็น สิบห้านะครับ แต่งไม่เยอะแต่สวยนะครับคันนี้ ชิบหล่อกับงามครับ บังเอิญผ่านมาเจอพอดีนะครับมาทำงานแถวนี้พอดีนะครับพี่น้องครับ มีสะดุดตาอยู่จุดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ <laughs> มีขากระจกยุ่นพร้อมนะครับเมโคใส่ขากระจกยุ่นนะครับพี่น้อง โอ้สวยๆนะครับงามงามโอ้ยภาพอาจสิย้อนแสงแน่จังหน่อยเด้อนะครับพี่น้องครับ เมโคมีขากระจกกระจกยุ่นด้วยนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับเป็นการขยายถนนสี่เลนนะครับเส้น เขมราชอำนาจนะครับพี่น้องครับ เส้นนี้ผ่านหน้าบ้านผมพร้อมนะครับ โอ้หน้าบ้านที่มีทางสี่เลนแล้วนะครับพี่น้องครับ บริษัทภาคเจริญกิจนะครับ หน้าซ่ามาเต็มนะครับ มิชลินนี่โอ้หลายตัวนะครับข้างหน้านี่สามตัว ไม่ใช่สามตัวสินะครับหลายตัวอยู่ครับข้างล่างก็มีนะครับ มาชมการทำงานครับ หน้างานของเราก็เป็นการขยายถนนสี่เลนนะครับของ กรมทางหลวงนะครับ เส้นอำนาจเขมราชนะครับ โอ้นะครับเอ้ยพี่น้องเอ้ยล่มครับล่ม เป็นการเพิ่มนะครับเพิ่ม ช่องทางการจราจรส่วนตัวแหละครับ เพื่อที่ได้สัญจรกันสะดวกสบายขึ้นนะครับพี่น้องโอ้ ไปแล้วครับ เสียงโบนี่ฮ้อนหวานขนาดครับพี่น้อง ไปแล้วครับเอามาชมคันต่อไปนะครับ รถก็รอครับ มีแต่คันหล่อๆสวยๆนะครับ กับบริษัทภาคเจริญกิจนะครับโอ้ไม่ธรรมดาดินี่ ภาพอาจจะย้อนแสงนะครับพี่น้องครับ ภาพอาจย้อนแสงนิดนึงนะครับ เน้นการทำงานเด้อนะครับพี่น้องครับ โอ้ประธานอภัยลาครับพี่น้องครับบ่ได้ปิดเน็ตนะครับพี่น้อง มีคนโทรมาส่วนตัวแล้วครับ ประธานอภัยพี่น้องหลายๆนะครับมาหันนี่โอ้ บ่ บ่มีข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ ต่างๆเกี่ยวกับตัวรถเด้อนะครับพี่น้องครับ เน้นการทำงานนะครับพี่น้อง มาชมการทำงานเป็นหลักนะครับทางด้านช่องนะครับพี่น้อง บ่พันว่ากันเด้อนะครับหลายคนถามนะครับเอ้าคือบ่อธิบายนะครับว่ารถ รุ่นนี้ใส่เครื่องอีหยังนะครับโอ้นี่อันบ่ได้ศึกษามานะครับพี่น้องเป็นช่องน้องใหม่นะครับ <laughs> บ่พันว่ากันเด้อนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆนะครับ รถสิบล้อกับหลายคันนำกันนะครับ หน้างาน ช่วงนี้อยู่อยู่ที่บ้านหินโงมนะครับหินโงมเด้อนะครับพี่น้องหินโงมคำมะโค้งนะครับ ช่วงประมาณกมเท่าไหร่นอนี่จำบ่ได้นะครับกมที่สาม สามสามสามสองบวกหกร้อยนะครับ รถกับสัญจรหลายพอสมควรนะครับพี่น้องครับ ว่าถนนเส้นนี้เป็นเส้นหลักนะครับเส้นใหญ่นะครับ รถแล่นหลายอยู่นะครับ โอ้ยโทรศัพท์ก็มีเครื่องเดียวครับพี่น้องเอ้ยนะครับ มีคนโทรมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนเลยนะครับพี่น้องครับประพันธ์ว่ากันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ ใครที่เขาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เด้อนะครับอำนาจเจริญ หกล้อซิ่งนะครับทางด้าน YouTube เด้อนะครับฝากพี่น้องกดติดตามทำแน่นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนเด้อนะครับ สวัสดีครับ